รู้ไหมคะว่าเรากำลังอยู่ในยุคของการถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ของโลกทีเดียวค่ะ และผู้หญิงกำลังกุมความมั่งคั่งของโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ทำไมพวกเธอถึงรวยขึ้น ความมั่งคั่งของผู้หญิงในแต่ละภูมิภาคแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน จะมีวิธีในการบริหารความมั่งคั่งอย่างไร หาคำตอบได้ใน Wealth Story EP นี้ค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
เห็นรายชื่อมหาเศรษฐีของโลกระดับ top นะคะ เราก็มักจะเห็นเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่าผู้หญิงนั้นกำลังมีอิทธิพลในอาณาจักรแห่งความมั่งคั่งของโลกมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยไอดาหลิวนะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารจาก Citi Private Bank ค่ะ ได้ระบุเอาไว้นะคะว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าผู้หญิงจะเป็นคนที่กุมความมั่งคั่งมากกว่า 50% ของโลกเธอระบุชัดเจนนะคะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุคที่มีการถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ที่สุดของโลกค่ะ ซึ่งมีเงินราว 100 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 3,000 ล้านล้านบาทกำลังจะถูกเปลี่ยนมือไปสู่ลูกค้าคนรุ่นใหม่และคนกลุ่มมิเลเนียลในช่วงตลอดทศวรรษหน้า สิ่งที่อยากจะขีดเส้นใต้เอาไว้ชัดๆนะคะก็คือผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนที่กุมความมั่งคั่งของโลกมากขึ้นเรื่อยๆ จากปีที่ผ่านมาค่ะผู้หญิงเป็นคนกุมความมั่งคั่งอยู่ประมาณสัก1ใน3ของความมั่งคั่งทั้งหมดของโลก แต่ว่า 5 ปีนับจากนี้ค่ะเม็ดเงินประมาณสัก 30 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะหรือ 1,000 ล้านล้านบาทจะถูกส่งไปอยู่ในกำมือของผู้หญิง หรือว่าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะพบว่าผู้หญิงเนี่ยเขากุมความมั่งคั่งของโลกมากกว่า 50% ด้วยซ้ำ ข้อมูลจาก Bloomberg Billionaires Index นะคะพบว่าปัจจุบันมีผู้หญิงระดับที่รวยถึงขั้น Ultra High Net Worth อยู่หลายร้อยคนทั่วโลกทีเดียวค่ะ และถ้าลองนับดูแล้วนะคะ มีอย่างน้อย 62 คนที่รวยถึงขั้นมหาเศรษฐี พวกเธอเนี่ยมีความมั่งคั่งรวมกันประมาณ 11% ของความมั่งคั่ง 9.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐใน Bloomberg Millionaires Index ค่ะ ตัวอย่างเช่น Alice Walton นะคะในวัย 75 ปีค่ะ เธอเป็นลูกสาวคนสุดท้องของแซมวอลตันนะคะซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจค้าปลีกชื่อดังอย่าง Walmart เธอเองนะคะมีทรัพย์สินมูลค่าประมาณ 109,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถือว่ารวยอันดับ 15 ของโลก ซึ่งปัจจุบันเธอบริหารธุรกิจ Walton Enterprise ซึ่งเป็น1ใน2ของบริษัทโฮลดิ้งของตระกูลธุรกิจ Walmart นั่นเองค่ะ ส่วนในฝั่งเอเชียนะคะก็มีสาวิตรีจินดอลนะคะซึ่งเธอเป็นคุณแม่วัย 74 ปีของลูก 9 คนค่ะ ผู้หญิงที่รวยที่สุดในอินเดีย แล้วก็ติดอันดับ 58 มหาเศรษฐีของโลกนะคะทรัพย์สินรวมกันมูลค่ากว่า 29,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เธอเป็นผู้บริหารธุรกิจ OP Jindal Group นะคะ ซึ่งก่อตั้งโดยสามีแล้วก็เสียชีวิตไป บริษัทของเธอนะคะทำธุรกิจผลิตเหล็ก ทำเหมืองแร่ แล้วก็ธุรกิจก๊าซเพื่อภาคอุตสาหกรรม รวมถึงผลิตไฟฟ้าแล้วก็ท่าเรือด้วยค่ะ อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจจาก Private Banking ในปี 2023 ก็คือจำนวนผู้หญิงทั่วโลกที่รวยระดับ Ultra High Net Worth นะคะ หรือว่าถือครองสินทรัพย์มูลค่าตั้งแต่ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไป มีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 11% ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นจากปี 2010 นะคะ ที่ตอนนั้นอยู่แค่ 6.5% เท่านั้นค่ะ มี 2 เหตุผลนะคะที่ทำให้ผู้หญิงทั่วโลกนั้นรวยอู้ฟู่มากขึ้น อย่างแรกก็คือการได้รับมรดกค่ะ และอย่างที่ 2 ก็คือพวกเธอเนี่ยก่อร่างสร้างตัวทำเงินได้มหาศาลด้วยตัวเอง นอกจากนี้ตระกูลดั้งเดิมของธุรกิจก็มักจะส่งไม้ต่อตำแหน่งอำนาจของผู้นำธุรกิจของวงตระกูลให้กับลูกชายเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในช่วงหลังค่ะก็เริ่มที่จะเห็นว่าผู้หญิงก้าวมามีบทบาทเป็นผู้นำธุรกิจมากขึ้นค่ะ หนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจก็คืออาณาจักรของ LVMH นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์หรูอันดับหนึ่งของโลกที่ทาง Bernard Arnault กำลังฝึกปรือฝีมือให้กับทายาทธุรกิจของเขา ซึ่งลูกๆของเขาเองก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายค่ะ ที่กระจายกันไปนั่งตำแหน่งในการบริหารธุรกิจแบรนด์ต่างๆในเครือส่วนในยุโรปตะวันตกนะคะ รายงานของ McKinsey & Co ก็ระบุค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยกุมความมั่งคั่งอยู่ประมาณสัก 1 ใน 3 ของความมั่งคั่ง ภายใต้การบริหารจัดการทั้งหมดนะคะ ซึ่งความมั่งคั่งของผู้หญิงอยู่ที่ประมาณ 4.85 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโดยในปี 2030 ค่ะ คาดการณ์กันว่าสัดส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 45% นะคะ โดยสินทรัพย์รวมของผู้หญิงจะเพิ่มขึ้นปีละ 8.1% ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยพบว่าสินทรัพย์รวมจะเพิ่มขึ้นแค่ปีละ 2.7% เท่านั้น นั่นหมายความว่าสัดส่วนการถือครองทรัพย์สินของผู้หญิงและผู้ชายอาจจะพอๆกันได้ในช่วงต้นทศวรรษ 2030 ค่ะ คราวนี้ไปลองเจาะลึกกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ McKinsey & Co ค่ะ ได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็ประเมินว่าในปี 2030 นะคะ ผู้หญิงเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ควบคุมสินทรัพย์ที่พร้อมลงทุนหรือว่าตัว investable asset ค่ะ มูลค่าน่าจะสูงถึง 34 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเพิ่มขึ้นเกือบๆ 2 เท่าจากระดับ 19 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 ที่ผ่านมานอกจากนี้ตัวเลขนี้ยังถือว่าพุ่งแรงจากยอด 7.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐใน 10 ปีก่อนด้วยนะคะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ยถือครองสินทรัพย์พร้อมลงทุนแค่ 29% เท่านั้น แต่คาดการณ์กันนะคะว่าสัดส่วนนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น 38% ภายในปี 2030 ค่ะ หลายคนอาจตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วทำไมผู้หญิงอเมริกันเนี่ยถึงได้รวยมากขนาดนี้นะคะ จริงๆแล้วเหตุผลไม่ได้ซับซ้อนอะไรค่ะ แต่ว่าปัจจัยหลักก็มาจากเทรนด์ของประชากรนั่นเอง ผู้หญิงรุ่นเบบี้บูมเมอร์นะคะ มักจะมีอายุที่ยืนยาวกว่าผู้ชาย เฉลี่ยแล้วประมาณสัก 5 ปีด้วยกัน และมีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่สามีของพวกเธออาจจะเสียชีวิตก่อน แล้วก็ทิ้งมรดกความมั่งคั่งเอาไว้ให้กับภรรยาของตัวเองขณะเดียวกันค่ะ การมีหน้าที่การงานที่มีรายได้สูงก็ยังช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับฐานะการเงินของผู้หญิงอีกทางหนึ่งด้วย มีผู้เชี่ยวชาญอธิบายเรื่องนี้นะคะว่าผู้หญิงเนี่ยกลายเป็นหัวหน้าครอบครัว หาเงินเลี้ยงดูคนในครอบครัวมากขึ้นเรื่อยๆและอีกเทรนด์หนึ่งที่เห็นเพิ่มขึ้นก็คือผู้หญิงรับบทผู้นำในการตัดสินใจเรื่องการเงินของครอบครัวด้วยค่ะ พาไปดูความมั่งคั่งของผู้หญิงมาเกือบทั่วโลกแล้วนะคะทีนี้เรามาสำรวจความมั่งคั่งของผู้หญิงในเอเชียกันบ้างค่ะนิเคอิเอเชียนะคะได้นำผลการศึกษาของทาง Boston Consulting Group มาเปิดเผยนะคะแล้วก็พบว่าผู้หญิงเอเชียเนี่ยจะถือครองทรัพย์สินรวมกันประมาณสัก 27 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2026 ปีหน้านี้ค่ะโดยหากย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมานะคะความมั่งคั่งรวมของผู้หญิงเอเชียเพิ่มขึ้นปีละ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็คาดว่าจะเป็นแนวโน้มแบบนี้ต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลยนะคะซึ่งคาดว่าความมั่งคั่งของผู้หญิงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 10.5% ซึ่งในส่วนของจำนวนเศรษฐีก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะจาก 13 คนในปี 2010 มาเป็น 92 คนในปี 2022 ที่ผ่านมา มาถึงจุดนี้นะคะก็ต้องบอกว่าผู้หญิงทั่วโลกกำลังก้าวเข้าสู่คนที่มีความมั่งคั่งแล้วก็กุมเงินมหาศาลค่ะไม่ว่าจะเป็นจากเหตุผลการรับมรดกตกทอดหรือว่าการให้เงินทำงานงอกเงยได้ด้วยตัวเองค่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วแล้วก็กำลังพยายามสะสมความมั่งคั่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเนี่ยนะคะเรามีเคล็ดลับการเงินจากผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันด้วยค่ะอย่างแรกเลยคือต้องสร้างกองทุนฉุกเฉินของตัวเองเพื่อดูแลตัวเองถ้าต้องเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะเพราะว่าเราเองไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ดังนั้นนะคะก็ควรจะเตรียมเงินเป็นกองทุนเอาไว้เผื่อต้องเจอเหตุฉุกเฉินของตัวเองหรือว่าคนใกล้ชิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกงานแบบไม่ตั้งตัวการเจ็บป่วยของตัวเองหรือว่าคนในครอบครัวซึ่งเงินฉุกเฉินก้อนนี้ก็ควรมีประมาณสัก 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนเป็นอย่างน้อยค่ะ2ก็คือการลงทุนแบบมีกลยุทธ์นะคะเราจะใช้แรงทำเงินอย่างเดียวคงไม่เพียงพอค่ะต้องให้เงินทำงานไปด้วยซึ่งโดยทั่วไปแล้วผู้หญิงแบบเราๆเนี่ยก็จะอายุยืนกว่าผู้ชายด้วยนะคะก็เลยอาจจะต้องเก็บออมเงินแล้วก็ลงทุนอย่างมีกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือต้องออมเงินเพื่อใช้ในวัยเกษียณจะได้มั่นใจค่ะว่ามีเงินเพียงพอใช้ไปจนตลอดชีวิตนะคะไม่ต้องทำงานหาเงินไปจนเราไม่มีแรงส่วนใครค่ะที่ทำงานในองค์กรที่มี Provident Fund หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้นะคะก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ให้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเราเองนะคะไม่ใช่แค่สะสมเงินเข้าไปแต่ว่านายจ้างเขาก็สมทบเงินมาให้กับเราด้วยค่ะผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำด้วยนะคะเราควรจะออมเงินอย่างน้อย 15% ของรายได้ สำหรับบัญชีเงินออมเพื่อการเกษียณค่ะ แต่ว่าถ้าใครจะออมมากกว่านี้ลงทุนมากกว่านี้ อันนี้ต้องบอกว่ายิ่งดีนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็กำลังของแต่ละคนที่อาจจะแตกต่างกัน 3 ก็คือเรื่องของการทำพินัยกรรมนะคะ ใครมีทรัพย์สินเยอะเนี่ยก็อย่าลืมทำพินัยกรรมจัดแจงเรื่องของทรัพย์สินเอาไว้ล่วงหน้าให้เรียบร้อยด้วยค่ะ จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง และเราไม่ควรจะคิดเฉพาะกรณีเสียชีวิตอย่างเดียวนะคะ ต้องเผื่อไว้ในกรณีที่เจ็บป่วยหนักไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ต้องจัดการวางแผนให้เรียบร้อยค่ะ จะให้ใครเป็นตัวแทนในการดูแลบ้านช่องค่าน้ำค่าไฟ รวมถึงการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องการลงทุน และการรักษาพยาบาลตามที่เราต้องการก็ควรจะวางแผนไว้ล่วงหน้า จะได้ป้องกันนะคะ ไม่ให้เกิดปัญหาเวลาที่เราไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะ เราได้เห็นทิศทางของการถ่ายโอนความมั่งคั่งครั้งใหญ่ของโลกกันไปแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าการเปลี่ยนมือของทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลมาสู่มือของผู้หญิงก็อาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อการบริหารจัดการความมั่งคั่งในรูปแบบที่แตกต่างไปในอนาคตได้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าการได้มาซึ่งทรัพย์สินแล้วก็ความมั่นคงทางการเงินก็คือสามารถในการรักษาความมั่งคั่งของเราเอาไว้ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.